อ่า
ทวนมาโคเลย
ไม่ต้อง
นี่ผม
ต้องทวนเหรอไม่ต้องบ้าง
แล้วแต่
นี่ผมกับพี่ๆก็ฟาร์มไพมอลกันนะ เอาของมาที่ซิงกลับแล้ว ทันไหมเนาะ
ขี้เบาลงเยอะอะ
เฮ้ย ค้าง ได้ละ
ก็ว่าทำไมกด skill ไม่ติด skill กรูด้าเต็มแผงเลย
<laughs> เลเซอร์ระเบิด
คีย์บอร์ดใหม่แล้วมันกดไม่ชินวะ
เอ้าซื้อใหม่อะไร
สองร้อยเก้าสิบบาท Logitech
โคตรดี
สองร้อยเก้าสิบนี่มัน
เค หนึ่งสองศูนย์ป่ะหรือ เค หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์
เออใช่
เคร้อย
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
อ๋อ
เพราะที่ออฟฟิศผมก็ใช้อยู่โคตรดีอ่ะ
แต่ปุ่มมันแบบปุ่มมันชิดชิดกว่าของอีกอันกดผิดกดถูกเลย
เออปุ่มมันชิดกว่าแต่มันเด้งพี่
ประกัน lifetime นะครับ
เนี่ยกดผิดกดถูกไปหมดเลยเนี่ย
ผมก็ใช้ เอ็ม ร้อยอยู่เมาส์ เออทั้ง คีย์บอร์ดด้วย เค หนึ่งสองศูนย์เหมือนกัน
ข้างหลังครบข้างหลังตีเรา
ผมเอาผมเอาเนี่ยผมเอาอันนี้
ขอบคุณนะพี่เป็ด
You're welcome เอ๊ะกด skill ไม่ได้ผิดกดผิดกดถูกไปหมดแล้วเฮ้ย
เลเซอร์ระเบิด
แสดงว่ามือใหญ่ <laughs>
ล็อกขานะครับ มาแล้ว
ผมโดด
อืมลืม
บาโด
เวฟสามพี่เป็ด
ตกใจหมดนึกว่าเข้าเร็วไป
เป็นแจ็ค เบนแจ็คอ๋อมันไม่อยู่ลืมลืมลืม โอ้ยหันเยอะบอสหันเยอะระวัง
รับไปเลย
กลับกลับกลับ missile ล็อกขาครับ
บาโด
งอ
ผมอยู่เอง
ไม่ใช่พี่เป็ดไม่ใช่
เวฟสี่
ใช่ตรงไหนน้อง พี่เอ็กเปิดเว้ย
อ้าว
เวฟสี่เวฟสี่
ก็เมื่อกี้
เบนแจ็ค
พี่ต้นกับเลออนไม่โดนไม่ใช่หรือ
ผ่านผ่าน
เห็นอยู่ไกล
ที พี หมด ขวาสองอันเลยครับ
ผมมาแล้ว
ข้างหลังอันนึง เดี๋ยวผมเหยียบอันไกล
โอ้โดนเลเซอร์
เบนแจ็คระวังด้วย ล็อกขา ไม่ล็อก อ้าว ล็อกเว้ย ผมโดน เว็บหกกดเลขหกกดเลขหก ต้นโดนนะต้น
ลองเข้าแทนต้นเลยป่าวะเข้าเลยป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้ต้นเข้า เลออนไม่เข้าต้นเตรียมตัว แม่งเอ้ยเลออนเอ้ย
อืม
ทันพอดี
มันลิงก์อ่ะอะไรแกนฟิล
hard mode ขึ้นมาหน่อยนึง
เอา หลังๆจะไม่ทันเอาอ่ะ ที พี พี่ไม่มีอ่ะ
งั้นพี่ไปเอาระเบิดไป เอาไว้ว่ะ ใช่ไหม
รับได้รับได้
พี่ไปเอาระเบิดนะ ผมจะได้ตี เดี๋ยวปะ
เลออนโดนได้พี่เดี๋ยวผมเหยียบระเบิดเอง ผมเอาขวาสุด
มีข้างหลังอันหนึ่ง
ข้างหลังอันหนึ่งต้น
ฮิวแทงฮิวแทง
ที พี เต็มแล้ว
เอาไป
เจ็ด เจ็ดหรือหก เจ็ด เจ็ด กดเจ็ด พี่เป็ดต้องเข้าเสา อาราแกนฟิล กลกลถอยข้างหลังระวังระเบิดด้วยนะ
อ๋อดี
อะไร
debuff บอสมันหมดด้วยนี่
เออวะทำไมหมดวะ
<laughs> มันนานเกินวะ
หมดตอนเปลี่ยน phase หรือเปล่าครับ
เฮ้ยคนจริงนี่แบบถ้าเกิด limit สามลงแล้วเนี่ยเอาปะ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงครับ
limit สามเราสองหมื่นกว่าเอง ผม ต้นซ้ายพี่เป็ดหน้าเสา
มีอันตรงนี้นะ
พี่เป็ดหน้าเสา อาราแกนฟิล
เฮ้ยผมโดนว่ะ
เดี๋ยวผม limit เดดนอต
อืม สิบวิ
จบแล้ว
โอ้โหทีเดียวผ่านเลยวะ อ้าวสวยแล้ว
ได้อยู่
พันหนึ่งสบายมาก หนึ่งศูนย์บึม
โอ้สิวสิว กดเลขแปดพี่
เพื่อ
กลโดน เผื่อไว้
เอาแค่ไม่ลิงพอแล้ว
เอฟซีบอ
จบแล้วจบแล้ว
ด้าน
ดูบานนะพี่
นี่ผมช้าไปห้าวิเนี่ย
เยอะเมียต้าเนี่ย
เอาเปิด
พีฟอร์อะแซนอะ
โอ้เอมมิ่ง
มีออเด็ก
แซนฟรีฟอร์อครับ อย่าลีลา ว่าแล้วมีแล้ว
เต็มอีกแล้ว มีหรือยังนั้นอ๋อยังไม่มีเสร็จแล้วล่ะเสร็จสุภาแล้วล่ะผ้าแล้วล่ะ
ผมอาทิตย์ที่แล้วได้ไปแล้วให้ผมพาร์ทไหมพี่
แล้วแต่ครับ
ไม่เพราะมันมีบาทอยู่ด้วยไงผมถามด้วยก่อน
I am greedy <laughs> กรีดเอาออก ทำไมกรีดอ่ะ
ต้นมันเอาทุกอย่างอ่ะ ต้นมันแย่งถุงมือดากูผมไปด้วยเว้ยตอน turn หกอ่ะ เจ็บใจ
เอ้ยกางเกงมีใครเอายังอ่ะ
อืม กางเกงมีแล้วครับ ใครอยากเอาเอาเลย
มาสวยเลยนะ
กางเกงมีใครเอายังอ่ะ ผมก็มีแล้วอ่ะ
พีทออกอยู่แล้ว
sorry อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเขายอยกัน
หุ่นได้น้อยหมดเลย
โอ้โห
เมลูแม่งเอาเยอะ
เก้าเอ็ดหมดแล้วต้น หมดแล้ว หมดตรงนั้นแหละ
โอ้ไปดีกว่า
รอดูแซน
เจ็ดสิบเก้าได้แซนนี่นะอุบาท
สี่สี่หกสี่ เจ็ดสิบเก้า
จริงๆก็ตามตามตามสัปดาห์นะไอพีมันควรจะต้องได้อันนี้ก็ถูกต้องแล้ว
ควรจะได้ตั้งนานแล้วด้วยแหละ
มีพี่วิทย์มันมีแฟนสองอันเลยว่ะ
โถ่เอ้ยเดี๋ยวนี้แซนมันหาง่ายมันล่ามอนแป๊บเดียวได้แล้ว
แทบนะ